สวัสดีเจ้ามาป้ากับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันอังคารที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ้า เรามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมาก่อนนะเจ้าแต่ว่านี่เจ้าที่ภาคเหนือของเฮามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันเจ้ามีรายงานอุณหภูมิสูงสุดของตะวาวัดได้ สี่สิบจุดแปด องศาเซลเซียสที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเจ้า ต่อไปเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า
ส่วนของสภาพอากาศวันนี้นะครับจากแผนที่ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับก็จะมีลักษณะของความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนตัว แอล ที่เราหันเนี่ยนะครับก็ยังคงปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับก็ทำให้วันนี้โดยภาพรวมนะครับภาคเหนือก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับแล้วก็มีลักษณะของฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับแห่งปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือลักษณะของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกับลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดสอบกันแถวๆบริเวณภาคเหนือตอนล่างนะครับก็อาจจะทำให้มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่งนะครับ ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี้นะครับท้องฟ้าเกาะค่อนข้างโปร่งนะครับอาจจะมีเมฆเล็กๆน้อยๆบางแห่งต่ออันนะครับในส่วนของวันนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นแบบจำลองฝนรวมนะครับอย่างที่บอกวันนี้ฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะครับแต่ว่าจะมีลักษณะของลมกระโชกแรงเกิดขึ้นตยนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างนะครับก็ได้ไปตั้งแต่บริเวณแถวตากกำแพงเพชรนะครับพิษณุโลกเพชรบูรณ์โซนนี้เป็นหลักนะครับก็จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนขึ้นได้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังคงคล้ายๆเดิมนะครับฝนก็ยังคงอยู่แนวเดิมจังหวัดติฮื้อมานะครับก็ยังคงใกล้เคียงกันอยู่นะครับผม ในส่วนของอุณหภูมินะครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสในส่วนของภาคเหนือตอนบนนะครับสูงสุดก็อยู่ที่ลำปางนะครับต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างนะครับสูงสุดวันนี้อยู่ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับแถวบริเวณจังหวัดตากและก็เพชรบูรณ์นะครับส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสองนะครับถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ในส่วนของอัตราการระบายอากาศนะครับวันนี้จากแบบจำลองก็ถือว่าระบายได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับการสะสมของฝุ่นควันวันนี้ก็คาดว่าจะระบายไปได้ดีขึ้นฝุ่นควันก็มีโอกาสที่จะลดลงไปได้ถ้าแหล่งกำเนิดลดลงนะครับหรือว่าแหล่งกำเนิดคงเดิมอยู่นะครับ
สุดท้ายนี้เจ้าที่ภาคเหนือของเฮาจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเจ้ามีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดเป็นบางแห่งโดยจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเป็นบางพื้นที่เจ้าจะได้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่จะร้อนถึงร้อนจัดรวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดไว้ตัวนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามข่าวสารทางทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน